ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินคริปโตนะครับที่สามารถถอนเข้า Bitkub หรือว่า Binance ก็ได้หรือว่ากระเป๋าอื่นๆก็ได้นะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงินคริปโตดูได้ในคลิปนี้ถอนเงินได้จริงแน่นอน 100% นะครับตอนนี้เนี่ยราคาของเหรียญคริปโตเนี่ยกำลังขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่น Bitcoin หรือว่า BTC นะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 2,600,000 บาทต่อ1 Bitcoin แล้วนะใครสนใจก็ลองมาทำในคลิปนี้ได้ผมจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยดาวน์โหลดแอปไหนทำเงินอย่างไรนะครับไปดูในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับกระเป๋าผมโหลดช้ามากนะครับผมก็ไม่เป็นไรในส่วนของตลาดคริปโตนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกระเป๋าก่อนนะครับในส่วนของตัว Bitkub เนี่ยจะดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS เลยสำหรับแอปใช้งานนะครับหรือถ้าเราไม่อยากดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็ใช้งานผ่าน ตัว Google ได้นะครับสำหรับกระเป๋า Bitkub เนาะก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับแล้วก็เขียนไปเลย Bitkub นะครับผมแล้วก็เขียนแบบนี้ได้นะครับแล้วก็กดค้นหาได้เลยสำหรับตัว Bitkub นะครับใช้เป็นตัวนี้นะ Bitkub by Bitcoin and Crypto นะครับเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดติดตั้งแล้วก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับใน Google เนี่ยมีคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะสำหรับวิธีการสมัครการใช้งานของ Bitkub นะครับสำหรับแอปที่ 2 ในการเล่นเกมทำเงินคริปโตนะครับผมก็เป็นแอปเกมนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Crypto Sense นะครับรับรางวัลนะครับใครที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยยังทำเงินอยู่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนใหม่ที่อยากจะลองเล่นในการสร้างรายได้แอปนี้เป็นเพียงแนวทางในการสร้างรายได้ในส่วนของคริปโตฟรีที่ไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนนะครับเล่นเกมฟรีได้เงินจริงแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเล่นในคลิปกันเลยลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็มีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 ด้านล่างเลยนะครับในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ในคลิปนี้ด้วยนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับสิ่งแรกเลยที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำเลยนะครับก็กดเข้ามาที่ตรงรูปคนด้านบนขวามือก่อนเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเป็นเมนูต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับผมนี่เป็นชื่อบัญชีของเราที่เราสมัครครั้งแรกนะครับตัวที่ 2 จะเป็นการถอนเงินตัวที่ 3 เป็นบัญชีตัวที่ 4 จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตัวที่ 5 จะเป็นการตั้งค่าบัญชีให้เรากดไปที่การตั้งค่าก่อนเลยอันดับแรกนะครับอันนี้อันดับ1นะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้พอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่2นะครับที่เรากดเข้ามาก็คือการเลือกช่องทางในการรับเงินตรงคำว่าที่อยู่นะครับตัวนี้เป็นที่อยู่นะกดเข้าไป นะครับตรงคำว่าที่อยู่กระเป๋าเงินกดเข้ามาตรงนี้ก่อนเลยพอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บสำหรับการรับเงินเนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าแนะนำนะครับเป็นตัว Coinbase นะครับสำหรับตัว Coinbase เนี่ยมันไม่สามารถใช้ในการรับเงินได้แล้วนะครับในส่วนของตัว Coinbase แบบปกติเขาแนะนำให้เราใช้ในส่วนของ Coinbase Wallet ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถใช้ในการรับเงินได้แล้วนะครับอันนี้เลิกใช้ได้เลยนะครับสำหรับการรับเงินต่อมาเป็นกระเป๋าที่2นะครับที่เขาแนะนำอยู่ก็คือ Faucet Pay ตัว Faucet Pay เนี่ยผมมีคลิปสอนไว้ให้หลายคลิปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครการใช้งานการโอนเงินการโอนเงินเข้าธนาคารนะครับการแลกเปลี่ยนเหรียญผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับใครยังไม่เคยสมัคร Faucet Pay ไปสมัครได้นะครับสมัครได้ง่ายมากสมัครฟรี Android iOS คอมพิวเตอร์สมัครได้เลยตรงนี้เราใส่อีเมลของ Faucet Pay ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินคริปโตนะครับซึ่งสามารถรับได้ทุกเหรียญเลยเพียงแค่เราใส่อีเมลของ Faucet Pay นั่นเองนะครับต่อมากระเป๋าเงินนะครับซึ่งกระเป๋าเงินตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกกระเป๋าที่เราจะใช้ได้แบบโดยตรงนะครับก็คือเฉพาะเหรียญนั้นนะครับยกตัวอย่างเป็น Bitkub นะ Bitkub เนี่ยเราสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปในแต่ละเหรียญเลยนะทุกคนอย่างเช่นเราจะใช้ Bitkub นะครับรับ Bitcoin แล้วก็เอากระเป๋า Bitkub เนี่ยเป็นลิงก์ของ Bitcoin เนี่ยมาใส่เหรียญ Binance XRP Dogecoin TRX LTC BCH เราสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเงินนะยกตัวอย่าง Dogecoin เราต้องการโอนเหรียญ Dogecoin หรือว่าเหรียญ TRX เนี่ยเข้าไปที่ Bitkub เราก็แค่เอาลิงก์ของ Dogecoin ใน Bitkub เนี่ยมาใส่หรือเราจะโอนเข้าไปที่ Binance เราก็แค่เอาลิงก์กระเป๋าของเหรียญนั้นเนี่ยมาใส่กระเป๋าไหนก็ได้เราต้องไปเอาลิงก์ให้ตรงกันแค่นั้นเองนะครับสิ่งสำคัญนะครับให้เราดูขั้นต่ำในแต่ละกระเป๋าของเหรียญนั้นๆเพราะว่าบางเหรียญนะครับมันมีขั้นต่ำในการฝากเข้าไปยกตัวอย่างขั้นต่ำในการฝากของ Litecoin สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ Binance ในการรับเงินเนาะ Binance ในการรับเงินขั้นต่ำในการฝากของ Binance เนี่ยจะอยู่ที่ 0.001 LTC นะครับอันนี้คือเหรียญ Litecoin ของ Binance นะเราต้องไปดูก่อนว่าขั้นต่ำในการฝากเนี่ยเท่าไหร่นะครับอันนี้คือการกรอกลิงก์กระเป๋าในการรับเงินขั้นตอนต่อมานะครับให้เรากดไปที่โปรไฟล์เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับคืออันที่4นะครับตรงนี้ Send Well นะครับกดเข้าไปในการเชิญเพื่อนหรือว่าในการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ไม่เกี่ยวกับการถอนเงินเลยเงื่อนไขการถอนเงินไม่มีนะครับขอแค่เรามีคะแนนเราก็สามารถแลกเงินเข้ากระเป๋าคริปโตของเราได้เลยอันนี้ไม่มีผลนะครับถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากมีเงินเยอะขึ้นก็แนะนำเพื่อนได้การแนะนำเพื่อนไม่ได้จำกัดและก็ไม่ได้บังคับเนาะขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับคะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ51564 เซนต์นะครับหรือว่าคะแนนเราสามารถกดแสดงความรู้สึกในการรับคะแนนได้กดยืนยันนะครับแค่นี้เลยมันก็จะเหลือ0นะครับพอเรากดรับปุ๊บเนี่ยคะแนนมันก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้นะครับตัวนี้เห็นไหม 0795 คะแนนนะครับ อันนี้คือเราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเงินนั่นเองนะ ต่อมานะครับเรามาดูการถอนเงินนะครับ กดมาที่โปรไฟล์เหมือนเดิมอันแรกได้เลย สกุลเงินดิจิตอลนะครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเหรียญ Bitcoin อันแรกนะครับ อันนี้คือเราสามารถกดเลือกเหรียญได้นะครับ เป็น Bitcoin Ethereum USDT USDC นะ แล้วก็ Euro นะครับ XRP BNB Cardano Solana นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนเหรียญอะไรในส่วนของเหรียญคริปโตนะทุกคน ขั้นต่ำในการถอนเงินเท่ากันหมดทุกเหรียญนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเราจะถอนเหรียญ Dogecoin อ่ะกดเข้าไปที่ Dogecoin ตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะแจ้งเราเลย ถ้าเราคะแนนยังไม่ครบนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันก็จะแจ้งเราว่าคุณต้องทำคะแนนให้ครบตามจำนวนก่อนถึงจะทำการกดแลกเงินได้ ตอนนี้ผมมี 440,000 คะแนนนะครับ ขั้นต่ำในการแลกคะแนนคือจะต้องมี 1,000 คะแนนขั้นต่ำนะครับ 1,000 เซนต์นั่นเองนะครับผมนี่เราต้องมีเท่านี้ก่อนถึงจะกดตรงลูกศรนี้ได้นะครับกดเข้าไปนะเราก็มาเลือกนะครับสำหรับช่องทางในการรับเงิน Coinbase Faucet Pay กระเป๋าที่เรากรอกไว้นะครับ สมมุติว่าผมใช้เป็น Faucet Pay ผมก็เลือกเป็น Faucet Pay สมมติผมได้กรอกเป็น Bitkub ไปเนี่ยผมก็มาเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กรอกนะอันนี้ผมกรอกแค่ Faucet Pay ไว้นะครับตัว Coinbase เนี่ยเราไม่ต้องไปรับเลยเพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ พอเราเลือกกระเป๋าเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นคะแนน ขึ้นการประเมิน ขึ้นเหรียญที่เราจะได้รับในส่วนของเหรียญคริปโตที่เราจะได้รับนะครับ อย่างเช่น Dogecoin เนี่ย 8.78877583 Dogecoin จากคะแนน 400,000 นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันได้น้อยเพราะว่าราคาเหรียญเนี่ยมันขึ้นสูงเนาะ ปกติราคามันแค่ 2 บาทนะสำหรับ Dogecoin อันนี้คือขั้นตอนการแลกเงิน ต่อมานะครับ การเล่นเกมเล่นตรงไหนนะครับ ก็ตามเมนูแรกเลยนะครับคำว่าเกมวิดีโอ ข้อเสนอนะครับ มี 3 เมนูด้านล่างแค่นี้เลย ตัวเกมเนี่ยก็จะมี 4 เกมตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปเล่นแต่ละเกมได้นะครับ เล่นแค่ 5-10 นาทีก็ถอนเงินขั้นต่ำได้ละ 1,000 คะแนนนะครับ ถ้าเราเล่นเร็วเนี่ยมันก็ได้เกมละ 100 คะแนน 10 เกมก็ได้ถอนแล้วนะครับผมขั้นต่ำถอนได้ไม่จำกัดต่อวันด้วยนะครับ เล่นแล้วก็ถอนเล่นแล้วก็ถอนได้ ใครมีเวลาว่างนะครับในช่วงที่เราพักเบรกจากการทำงานประจำหรือเรามีเวลาว่างมากพอในการทำเงิน ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ติดเครื่องแล้วก็เล่นทำเงินได้นั่นเองนะครับยอดเงินเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยถามว่ามันได้เยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะครับในแต่ละวันเนาะเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีในการเล่นเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับลองคำนวณการเล่นได้นะครับในแต่ละวันเนี่ยว่าคุณเล่นได้กี่คะแนนต่อ 1 วัน แล้วก็ไปกดตรงการถอนเงินดูนะครับอย่างเช่นเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้การถอนเงินเราก็เลือกเหรียญที่มันเป็นดอลลาร์นะครับเหรียญที่เป็นดอลลาร์จะเป็นตัวนี้นะครับ USD แล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็กดตรงลูกศรดูนะครับมันจะมีให้เรากรอกคะแนนตรงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะนี่ครับตรงนี้นะครับตรงคะแนนของเราเนี่ยเราก็กรอกลงดูนะครับว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะได้ประมาณกี่ดอลลาร์นะครับแล้วก็สามารถไปคำนวณได้ว่า 1 วันเนี่ยคุณจะเล่นกี่คะแนนให้ได้เงินเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้ในการเล่นเกมทำเงินคริปโต โดยที่ไม่ต้องลงทุน เป็นเพียงแนวทางในการทำเหรียญฟรีที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับใครที่สนใจก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการทำเงินต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ